ได้ นี้อันนี้ไม่ผ่าน ประมาณเนี้ยผ่าน ได้ฮะ วันนี้นะครับ กว่าจะได้เป็นผลิตภัณฑ์ น้ำหอม ที่รังสรรค์จากธรรมชาติ นะฮะ เราพามาบุกถึงแหล่งที่มานะว่าตั้งแต่เริ่มเก็บผลผลิต นะฮะ เริ่มฟูมฟักความรักนะฮะ ส่งมือ ท่านลูกค้า ทุกท่าน
อันนี้ลุงลุงก็ทำมาขึ้นไปนะ
ครับมันต้องขึ้นไปครับมันไกล
ขึ้นขึ้นไปเข้ามานะ
ครับมันไกล โอ้โหลุงชี้ไปทางโน้นครับ <laughs> ลุงลุงกลัวผมจะบอกว่าให้พาไปหน่อย <laughs> มันไกล
ถ้าจะไปก็ไปนะ
ลุงบอกจะไปก็ไป <laughs> ลุงไม่ต้องไปแล้ว เดี๋ยวเขาปิกเลย ผมบอกว่าไม่ต้องไปแล้วลุงมันไกลลุง เดี๋ยวกลับมาถึงฝั่งก็คงค่ำพอดี ลุงวันดีกำลังพาพาทัวร์บึงบัว นะฮะ ลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับลุง
หกสิบสี่
หกสิบสี่ นะ ลุงเก็บบัวมากี่ปีละ
หก
หกปีนะฮะ เดี๋ยวผมต้องค่อยๆเอื้อมมือไปนะฮะเดี๋ยวเรือไม่ balance นะคว่ำ <laughs> ลึกมากนะครับ <laughs> ลึกมากขอบอกอย่าได้ พลาดตกลงไปนะฮะ หนองนี้ลึกมากนะฮะเราจะเห็นว่านะฮะ กว่าจะได้เป็นผลิตภัณฑ์ เนี่ยผมลงพื้นที่ให้เห็นเลย นะฮะ ความสวยงาม ซ้ายมือ เก็บเลยเนี่ยถ้าเขาแห้ง ก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเขาแห้ง แล้วเมล็ดเขาก็จะร่วงลงพื้น สู่พื้นน้ำแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่
ถ้าจะเอาอันจะอี้กับ
ลุงบอกว่าถ้าจะเอาแบบนี้มีเยอะมาก ลุงไม่เข้าใจนะครับลุงลุงหาบัวที่ ที่สวยมากมาให้เรา แล้วแล้วก็ต้องรอให้ใหญ่ ฝักใหญ่ๆฝักเล็กๆลุงไม่เอาแต่ว่า เนี่ยขนาดนี้ก็ เป็นที่ต้องการแล้วครับที่ผมใช้อยู่นะฮะงั้นมันจะลงกล่องไม่ได้ฮะถ้าขนาดใหญ่เกิน จะยัดเข้าไปในกล่องไม่ได้ นะไซส์นี้เวลาเรา อบแล้วมันจะหดอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันก็จะพอดีนะฮะ ก็จะมีดอกบัว อยู่โผล่ขึ้นมาบ้างหลอมแหลม ลุงได้เก็บบัวไป ขายกาดก็
เออมาเอาไปขายกัน
แบบ แบบไปไหว้พระ
เอออันนั้นถ้าเขามาสั่งมาก่อน
อ๋อลุง
ลุงจะเก็บให้เขา
ลุงบอกว่า ไอ้ดอกบัวที่ไหว้พระในวันพระนะฮะต้องต้องมีออเดอร์นะฮะลุงถึงจะเก็บให้ นะฮะ
แต่ต้องมาป้อ
อันนั้น อันนี้คือนกอะไรนี่
นกเป็ดนกเป็ด
นกเป็ดน้ำ
เออนกเป็ดนั่น
อันนี้คือนกเป็ดน้ำ และขาวๆนั่นนกอย่างครับ
อันนั้นนกกลาง
นกกระยาง ไปเลยเห็นสองฝักตรงนี้ อันนี้ก็ถือว่าถือว่า
มันมันจะ
น้อยถือว่าน้อยอยู่ ถือว่าน้อยอยู่แต่ผมก็เอานะ แต่ว่ามันเอื้อมไปได้ เอาลุงเอาเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาอันนั้น ผมจะเอาอันนี้ นะฮะเรากลัวเรือคว่ำ
ไม่ต้องกลัว
<laughs> ลุงบอกไม่ต้องกลัว <laughs> เมื่อเมื่อกี้ลุงเอาไอ้ ก้านบัวให้ผมดูนะครับ ก้านที่ จากพื้นดิน แล้วก็ลอยขึ้น บนผืนน้ำเนี่ยยาวมากประมาณสามเมตรมั้ง ผมเห็น แสดงว่า ความลึกของสระก็ราวๆสามสามเมตร เนี่ยลุงถอนออกมาให้ดูแล้วครับ เนี่ย โอ้เกือบสามเมตรครับนี่คือความลึกอ่าความลึกลุงบอกความลึก โอ้โห ที่มา แดดแยงตา เดี๋ยวผมขอ ขอดอกบัวนี่ไง นี่ขอดอกบัวเอาไปไหว้พระหน่อย ไปไหว้พระ อันนี้น้อยไปลุง น้อยไป เออ อันเนี้ยได้อยู่แหมอันน้อย เนี่ย อันนี้เวลา แห้งมันก็จะเล็กนะแต่เราก็ เอาอยู่แหละนะ เอาไปก่อน เพราะว่าที่ผมพาให้ลุงพามาเนี่ยเราจะได้ดูฮะว่าจะเลือก เริ่มต้นเลือกแบบไหน อย่างนี้เล็กไปเนอะลุงเนอะ เนี่ยเล็กไปคือมันคือเป็นบานแหมน้อย แบบนี้ได้เลย ลุงเด็ดเผืองให้ผมประมาณนี้เนอะ ครับบัดนี้ฮือหินล่ำเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปตัดเล็มครับ เขี่ยไปเลยครับอย่างนี้ได้ นี้อันนี้ไม่ผ่าน ประมาณเนี้ยผ่านได้
ใช่ผมนกผม
อันนี้อันนี้
ผม
เห็นไหมลุง เนี่ยมันจะมีสามอย่างเนาะ อันเนี้ย อันนี้ไม่ผ่าน อันนี้เล็กไปเนี่ยได้อันนี้ อันนี้ก็สวย นะครับลุงถอยหลังไปเอาเลย โอ้ ลุงอายุหกสิบเอ็ดนะฮะ พายเรือให้ผม ลุงปกติหาปลาก็
ฮะ
หาปลาก็
ก็หาอยู่ ปลานี้ปลาอย่างนี้ได้อยู่ตัวกิโลกิโลปลายนะ
ไก่แล้วเนาะ ปลานิ้นนะ
ตอนนี้นะ
อ๋อ
ถ้ามีเวลาก็ถ้าจะมาเอวอีกก็
จะมาแอล
โทรมาบอก
โทรมาบอก
ล่วงหน้าสักวัน
ลุงฮับเป็นไก่ก็
ฮะ
ฮับเป็นไก่ก็
<laughs> มันมาจากโอ้
พาย พายเรือเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาลูก้ามาให้ ลุงพาแอล
อ๋อเอวเล่นนี่ก็ตัวนี้ก็มีเหรอ
เก็บบัวเนาะ เขาตีเป็นเที่ยวเลยเนาะ เดี๋ยวจะให้ลุงเที่ยว
เที่ยวสี่คนห้าคนของเฮ้ยฮะร้อยสองร้อย
อ่าอันนี้กำลังคุยกับคุยกับลุงเรื่องพาทัวร์
เข้าใจแล้วเหรอ
นะฮะว่าถ้ามีใครสนใจเดี๋ยว ลุงเนี่ยจะอาสาเป็นมัคคุเทศก์แล้วก็ พานั่งเรือ ชมบึงบัว นะฮะ แล้วแต่สินน้ำใจจะให้นะแต่ลุงบอกว่ามีคนเคยให้ ร้อยสองร้อยนะแล้วแต่น้ำใจ ผมคว้าไม่ทัน แป๊บหนึ่ง ผมคว้าไม่ทัน โอ้ผมนั่งแบบเกร็งมากเลยนะขยับก้นไม่ได้
โอ้โหต้องเป็น
<laughs> เรือ เรือมันจะโค้ง
มันต้องเป็นอย่างนั้นจะพ้น
<laughs> อาลุงบอกว่าไม่ต้องกลัว
ขนาดห้าคนใหญ่ๆยังเป็นอย่าง
ตลก อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเอา
อ่าลุงจะเอาเอง ไม่ใช่ว่ากลัวน้ำนะครับผมกลัวเปียก <laughs> เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำ
ตกน้ำอะไร ได้นะ
จะลุกก็ลำบากแค่นอเดี๋ยวก่อน
ลุกเลย
ลุกมาเลยลุงบอกลุกมาเลยโอ้โห ถ้ามาหลายคนน่าจะสนุกหวาดเสียวกว่านี้ ก็ไม่มีอะไรนะพาเพื่อนๆมาคลายเครียดนะฮะ มา ชมบึงบัว ผมอยากได้บัวใบบัวนะ
น่าไปฟังนั่ง
อยากได้ใบบัว สวยมาก ปึ๊บ ใบบัว ฮะ แดง เลยที่จริงอยากให้ลุงพาไปโน่นนะ ไปบึงไปวังมรกตโน่นนู่น ผมเห็นแล้ววังเวงเหลือเกิน ลุงเคยเอาป้ามานั่งช่วยก็
โอ้ ป้าเป็นคนมัดอ่ะ
อ๋อให้ป้านั่งตัวมัดตัว
เออมัดตัวมัดกันเรือลงถึงเด็ดกว่างกว่างกัน
อ๋อ โรแมนติกมากนะสองผัวเมีย
ป้าเป็นคนมัด
ลองนึกภาพดูฮะสองผัวเมีย นั่ง พายเรืออยู่กลาง บึงบัว นะฮะท่ามกลาง บรรยากาศ
ถ้า
โอ้โรแมนติกสุดๆผมเห็นเมื่อกี้ป้าแอบอมยิ้มนะฮะว่าผมจะขอขึ้นเรือโอ้โหป้าแอบอมยิ้มแสดงว่าป้าเข้าใจความรู้สึกดีนะฮะ ว่ามันต้องสนุกแน่ๆ ขอดอกบัวนี่หน่อยอันนี้ดอกบัวจะร่วงแล้วนี่ อ๋อจะร่วงแล้วนี่ ใคร
นี่นี่เขาเอาไปตัด
ที่ที่เอาตรงไหนมันตัดครับ
เป็นเกสรเป็นใบ
เป็นเกสร โอ้ผมแตะนิดหน่อยมันร่วงแล้วครับไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย แตะนิดหน่อยก็ร่วงแล้ว อ๋อลุงบอก ไอ้เกสรเหลืองๆนี่เหรอลุง
เออเออเป็นนั่นเป็นฟักนั่นน่ะ เป็นดอกน่ะกาบมันน่ะ
อ่า แล้วเอาไปชง
อันนี้คือคือ
ตอนนี้เนี่ยผมให้ลุงเก็บไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะหมดล็อตนี้นะฮะ บอกว่าลุงพายเรือทุกวันเลยเนี่ย นะเช้าเย็นบอกว่า ลุงพร้อมเมื่อไหร่เรียกผมมาเดี๋ยวผมจะมารับซื้อ ลุงก็แบ่งเป็นพองเด้อแต่ต้องเอามาขายให้ผมหมด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะแจ้ง เดี๋ยว เดี๋ยวของขาดตลาดแล้ว ชาวบ้านสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ช่วงนี้ไม่ได้กินบัวกินฝักบัวเหลือเกินมันหายไปไหนหมดนะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยมาแย่ง รังแกผู้บริโภคนะไม่ว่ามา รับซื้อแต่ฝ่ายเดียว <laughs> ผูกขาด
ออกออก
ลุงบอกไม่ได้เอาไปขายตลาดแค่ลุงขายที่หน้าหน้าริมถนนนะหน้าหน้าไร่เนี่ย ลุงได้วันละ ราวๆสองพันนะรายได้ นี่เราใกล้จะถึงฝั่งแล้วครับ ก็ ตะวันใกล้จะตกดินละโอ้โหโรแมนติกมากครับบรรยากาศ พวก กลุ่มคนที่รักสำราญนะก็มา ปิกนิกว่างั้นเถอะมาให้ลุงพาไปตรงเกาะ นะ ตรงเกาะกลางตรงโน้นนะนะฮะแล้วก็ ตกปลา ปิ้งปลากินกัน นะฮะแล้วก็เอาเครื่องดื่มเอาอะไรมาด้วยแล้วก็สำเริงสำราญ นะก็ประมาณนั้นนะแต่ไม่ใช่สไตล์ผมนะเพราะ ว่า ผมไม่กินเหล้านะฮะไม่กินเหล้ากินเบียร์ นะเพราะเลยเราเลยไม่เข้าใจความรู้สึกว่ามันสนุกตรงไหนนะ สำหรับฝักบัวหอมปรับอากาศ รักษ์โขง Natural Art Aroma ของเราที่ตั้งใจสร้างสรรค์เพื่อส่งมอบความรักที่มีต่อสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติ เราเน้นกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆ สนับสนุนเกษตรกรในท้องถิ่น ตลอดจนส่งเสริมคุณค่าทางสุนทรียะ แห่งความหอมให้ปรากฏแก่มวลมนุษย์ ผ่านกระบวนการสร้างสรรค์ทางศิลปะ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เรายังมุ่งพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆ และเราเป็นรายแรกและรายเดียวของโลกที่ริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรมฝักบัวหอมปรับอากาศ ฝากติดตามผลิตภัณฑ์ของเราได้ที่ Facebook Fanpage รักโขง Natural Art Aroma สำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ